ไม่เดี๋ยวจะอัดวิดีโอ
ไอตัวที่ไปแปะเก็บไว้ตรงไหนหมดอ่ะเก่าๆอ่ะ
ฮะ
ไปแปะไว้แขวนทั้งยาง
อยู่ถุงกระดาษไงนะอยู่
ตรงไหน
ข้างๆไอ้นี่ผงซักผ้ากล่องกล่องใหญ่อ่ะ ไอ้ลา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  หนึ่ง ไอ้ลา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  เฮ้ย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 อะไรยัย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 บายน้ำลาย อันน้ำลายไหลเหรออันน้ำลายไหลเหรอ ฮัลโหล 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 ดึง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  ดึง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  อืม ไป อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย จึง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 ดึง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  ไอเหนื่อยแล้วเนี่ยปวดแขนแล้วเนี่ย ฮะ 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 อะไร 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 อะไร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  พอแล้ว เหนื่อยแล้ว เฮ้ยพักเบรกก่อน อ่ะพักเบรกก่อนอ่ะพักเบรกก่อนเอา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 